สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะวันนี้จะพาทุกคนมาหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีแบบฟรีๆนะครับ ก็ในคลิปนี้จะทำการถอนเงินกันสดๆ แล้วก็จะมาจับมือสร้างรายได้กันทุกคนนะแบบทีละสเต็ปกันนะครับว่าเราต้องทำอย่างไรเราถึงจะได้รับบิตคอยน์หรือรับคริปโตเคอเรนซีอื่นๆแบบฟรีนะครับ แล้วก็ในส่วนของเว็บไซต์นี้นะเราเล่นไปไม่กี่นาทีเองนะครับ ผมเราสามารถถอนได้ทันทีนะครับ เงินเข้าไวมากทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเงินจะเข้าไวจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมจะใช้กระเป๋า faucetpay ในการรับเหรียญของคริปโตเคอเรนซีในคลิปนี้นะ วันนี้เราจะถอนเป็นเหรียญของ Litecoin หรือ แอล ที ซี นั่นเองนะครับ ปัจจุบันผมมีอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองสามเจ็ดหกแปดศูนย์สอง ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะอ่าจะเห็นว่านะหลังๆมาเนี่ยผมถอนเป็นเหรียญ L แอล ที ซี ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ก็ผมจะเริ่มเก็บเหรียญ แอล ที ซี กับเหรียญ btc แล้วก็ Dogecoin นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของเว็บไซต์นี้กันนะครับ เว็บไซต์นี้มีชื่อว่า cryptojunkie นะครับ ซึ่งผมก็เคยรีวิวแล้วในส่วนของช่อง Tech Anc นะครับผมนะส่วนนี้เนาะ ซึ่งสำหรับคนที่ต้องการสมัครสมาชิกนะครับก็ ให้เรากดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็จะเจอที่พอเรากดลิงก์ปั๊บมันจะพามาที่หน้าเว็บไซต์ของ cryptojunkie นะ ก็จะอยู่แบบนี้ทุกคนนะเขาเขียน cryptojunkie แล้วก็มีรูปภาพของชายคนหนึ่งนะครับโดนฉีดยาอยู่ทุกคนนั่นเองแล้วก็สายเข็มสายเข็มฉีดยานี่ก็คือจะมีคริปโตนะ currency นะครับ แล้วก็โอ้โหห้องของเขาคือสกปรกมากเลยทุกคนนะ แล้วก็จะมีในส่วนข่าวบิตคอยน์แล้วก็มีในส่วนของกล่องนี้มีทั้งบิตคอยน์แล้วก็เหรียญอื่นๆที่เป็นเข็มฉีดยาของเขาทุกคนนะ แล้วก็อันนี้คือเป็นคลิปเปิลนะเขากำลังดูในส่วนของอ่า คอมพิวเตอร์ของเขาอยู่ตรงนี้นะครับผมนะอ่ะก็อันนี้คือเป็นในส่วนของรูปภาพของเขาเขาจะสื่อถึงอะไรบางอย่างนะตรงนี้นะครับ อันนี้คือเป็นในส่วนของช่องทางที่เราจะหารายได้ผ่าน cryptojunkie นะครับก็จะมีหลายช่องทางมากไม่ว่าจะเป็น Faucet Auto Faucet Short Link Wall นะ พี ที ซี Offer Wall Daily Box of Crap นะ Referral System Lottery Ditch Toilet Flip Junkie View Junkie Mining Coupon System นะ แล้วก็อันนี้นะครับ แล้วก็ Ranking นะครับ Level System Custom Task Advertiser แล้วก็ Support Chat แล้วก็ Security นะครับ อันนี้ก็ Payout Deposit Method Withdraw Method นะครับ อันนี้เนาะ แล้วก็ User Static นะมีคนใช้หรือ User ทั้งหมดจากเว็บไซต์นี้อยู่ด้วยกัน เจ็ดหมื่นสี่พั พันแปดร้อยแปดสิบ คนด้วยกันนะครับ แล้วก็ จ่ายเงินให้กับ User ไปแล้วทั้งสิ้นอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี นะ และมียอดดาวน์โหลดไปแล้วนะคือไม่ใช่ดาวน์โหลด คือมียอดถอนไปแล้วอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบ รายการนะครับ Total Day ออนไลน์ตอนนี้มีคนออนไลน์วันนี้อยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบหก คนด้วยกันนะ และมีคริปโตเคอเรนซีที่ support นะครับ อยู่ด้วยกัน สิบเก้า คริปโตเคอเรนซีที่เราสามารถที่จะถอนได้นะ มี faucetpay ด้วย faucetpay ก็จะประกอบไปด้วยตามนี้เลยทุกคนนะ แล้วก็ Final Auto Claim นะ อันนี้ก็จะเป็นชิบะแล้วก็ตามนี้ แล้วก็ Direct Withdraw นะ ก็จะมีตามนี้ อันนี้คือ Direct Withdraw หมายถึงว่าการถอนเงินโดยตรงนะครับตรงนี้นะ มาดูเกี่ยวกับการสมัครสมาชิกนะมากดที่คำว่า register นะครับ จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งตรงนี้ให้เรากรอกอีเมลที่สามารถใช้งานได้จริงนะ กรอกอีเมล แล้วก็กรอก username เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ช่องนี้เป็นการกรอก password หรือสร้างรหัสผ่านนะ อย่าให้ใครรู้ในส่วนรหัสผ่านเนาะ และก็มาแก้ captcha ตรงนี้ต่อนะครับ แล้วก็กด I agree ยอมรับเงื่อนไข กฎของเขานะครับ แล้วก็กด register ไปก็จะสามารถที่จะถอนเงินได้นะตรงนี้นะครับ Get is not a วี พี เอ็น ห้ามใช้ วี พี เอ็น แล้วก็ห้ามใช้ Proxy ห้ามใช้ Tor Node นะ uh, your country is Thai ตรงนี้นะครับผมนะ ก็อันนี้คือเป็น ไอ พี ของเรานะครับ ไอ พี address ของเราด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ โอเค ต่อมาก็นะครับไปดูในส่วนของการล็อกอินก็มาที่ล็อกอินปั๊บเลย ช่องแรกให้เราใส่อีเมล ช่องที่ สอง ก็ password นะ แล้วก็แก้ captcha ต่อตรงนี้แล้วก็กดล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในระบบของ cryptojunkie แล้วนะครับ ทีนี้นะเราก็จะพาทุกคนมาสร้างรายได้กันเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของหน้า dashboard นะก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของประวัติของเรานะครับ ในส่วนของชื่อของเราแล้วก็ total earning แล้วก็ referral นะครับ แล้วก็ your progress daily box of clip นะ กดรับเลยตรงนี้ได้เลยนะ ได้มาอยู่ที่ เก้า Junkie Coin แล้วก็ เก้าร้อย Energy นะ ตรงนี้ก็คือเป็นยอดที่เรามีอยู่คือ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ Junkie Coin และก็มี หนึ่งพันสามร้อยห้า จังด้วยกัน แล้วก็มี Deposit Balance อยู่ที่ศูนย์ Junkie Coin ด้วยกันนะครับ ต่อมาคือข้างล่างนี้คือประวัติคือการถอนเงินนะหรือการถอนเหรียญนะก็จะมีเหรียญ Tether ที อาร์ ซี ยี่สิบ Dogecoin Tron นะครับ แล้วก็ Digibyte Litecoin Fiora นะ อันนี้คือเหรียญที่เราสามารถถอนได้ มี Bitcoin ด้วยนะ ก็ Litecoin เยอะที่คนเขาถอนมาแล้วก็ Dogecoin ที่ที่เยอะนะครับผมแล้วก็ Bitcoin Cash ด้วยนะ อันนี้เราก็ไปหาเหรียญที่เราสนใจที่จะถอนได้เลยนะครับ จากนั้นก็นะการถอนเงินก็ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย Junkie Coin ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะก็มาถอนได้เนาะแล้วก็อย่าลืมใส่อีเมลของ faucetpay ของเราด้วยนะครับ ต่อมาเป็น referral หรือการแนะนำนะครับวันนี้นะครับเราก็นำลิงก์ตรงนี้ไปแนะนำได้เราจะได้รายได้อยู่ที่ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่เพื่อนทำได้นะครับ นี่คือนะครับรายได้ที่ได้รับมานะครับผมนะก็ตามนี้เลยทุกคนนะ แล้วก็เจาะมาต่อมาคือ Contest หรือการประกวดการแข่งขันนะครับถ้าเราติดอันดับเราจะได้รับรางวัลในส่วนนี้ด้วยนะครับผมนะก็ใครที่สนใจเกี่ยวกับการแข่งขันก็มาลุยตรงนี้ได้นะครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของ เอฟ เอ ซี ตรงนี้คือเป็นส่วนของคำถามต่างๆที่เราจะถาม ของเว็บไซต์เนาะก็ถามได้ตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็ Manual Fix นะก็คือเป็นเกี่ยวกับการ รับเหรียญฟรีนะจาก Faucet นะครับอันนี้ก็ต้องแก้ captcha ก่อนนะครับก็คืออยู่ที่ อันนี้คือ three four แล้วก็ eight นะครับแล้วก็กดฉันเป็นมนุษย์นะแล้วก็แก้ captcha ต่อนะซึ่ง captcha หลังๆมันนี่คือยากหน่อยทุกคนนะผมบอกเลยว่ามันยากหน่อยนะ อันนี้ก็เป็นกีตาร์นะครับ อ่าโอเคนี่ผ่าน Collect Your Reward นะครับอ่าแล้วก็รอประมาณ ห้า นาทีก็มากดอ่ารับต่อได้ตรงนี้นะในส่วนเมนู Manual Fix ด้วยกันแล้วก็ Auto Fix คือเราต้องเสียนะครับในส่วนของ Junkie ด้วยผมก็เลยไม่ทำในส่วนนี้ Short Link ก็ไปทำได้อันนี้คือจะได้เยอะกว่านะ Short Link ก็เป็นการแก้แคปนะกดตรงนี้ไปนะอันนี้จะได้อยู่ที่ หกสิบ Junkie Coin แล้วก็อ่าหกร้อย จังด้วยกันนะครับวิธีการทำก็คือจะมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบห้า ลิงก์ด้วยกัน ที่เราต้องทำนะแล้วก็มีเหรียญทั้งหมดที่เราจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ Junkie Coin นะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ได้รับอีก หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย จังด้วยกันตรงนี้นะครับเราก็กดที่เคลมตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็มันจะพาไปที่หน้าเว็บไซต์ที่เขาจะให้เราแก้นั่นเองนะครับผม ให้เรากดคำว่า click to here นะแล้วก็แก้ captcha bar ทุกคนนะ bicycle นะครับ เรียบร้อยดีทุกคนนะพอมาถึงแบบนี้แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะแล้วก็ เราก็ต้องกด click here to continue แล้วก็รอประมาณ สิบ วินาทีนะครับแล้วก็เราค่อยกดตรงนี้ต่อนะอ่า get link ไปมีไหมข้างล่างไม่มีนะก็คือ get link เลยนะครับ นี่ทุกคนกดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ อ่าเรียบร้อยนะได้มาที่ หกสิบ จังนะครับมันง่ายเองนะครับในส่วนนี้เราก็ได้คะแนนเยอะด้วยนะครับใครสนใจก็มาลองทำจังได้ในส่วนของเอ่อ ในส่วนเมนูของ Short Link นะส่วน พี ที ซี ก็คือเป็นเมนูของการเยี่ยมชมเว็บไซต์ครั้งนี้ก็ เยี่ยมชมไป แปด วินาทีเองจะได้อยู่ที่ ยี่สิบ จังด้วยกันนะกดเข้าไปเลย แล้วก็รอนะรอประมาณอ่าสิบ วินาทีนี่ทุกคนนะก็นับเวลาถอยหลังแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องแก้ captcha อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคแก้ captcha ไปเลยนะครับ ซึ่ง captcha นี้ก็เหมือนเดิมเลยก็คืออันนี้นะ เมื่อกี้ผมไม่ผ่านหลายอย่างนะ หลายครั้งเหมือนกันนะครับ โอเค ผ่านไหมรอบนี้เอาผ่านอยู่นะ verify ไปนะครับผมนะ ทีนี้นะเราก็ไปกลับไปที่หน้าหลักเลยนะครับ นี่ทุกคนนะได้มาอยู่ที่ ยี่สิบ Junkie Coin has been injected into your balance นะครับ แล้วก็ทำต่อไปได้เลยมีทั้งหมด สี่สิบเก้า งานนะ แล้วก็ได้รับ Junkie Coin อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ Junkie Coin ด้วยกันนะ ต่อมาก็คือเป็นในส่วน Offer Wall นะ อันนี้คือต้องเล่นได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่ในเลเวลที่ ห้า ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ในเลเวลที่ ที่ สอง เองนะ ก็ต้องรออีกทุกคน แล้วก็ Task ก็เหมือนกันนะครับ Task ก็มาที่ Task แล้วก็ยังไม่มีนะ แล้วก็ Junkie Dig ผมขอไม่ทำนะ ผมจะไปทำในส่วนของอ่า Junkie View นะ Junkie View ก็ Junkie Mining ผมก็ไม่ทำนะ Junkie View ก็คือเป็นในส่วนการหมุน spin นะ ซึ่งจะใช้ Junk อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Junk จะเท่ากับอยู่ที่ spin หนึ่ง spin ด้วยกัน ผมอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า Junk นะครับ ก็สามารถหมุนได้ ก็กดแก้ captcha ก่อนนะ อันนี้ก็สองบวกสองเป็นสี่นะครับ แล้วก็สองบวกสี่เป็นหก แล้วก็หนึ่งบวกสองเป็นสาม แล้วก็แก้ captcha ไปได้เลยนะครับ ระหว่างนี้นะครับก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะ แล้วก็กีตาร์นะครับ ผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหมอ่ะผ่านนะ กดเลยนะ spin เลยปั๊บเลยมาดูกันว่าผมจะได้รับไปกี่ Junkie Coin นะครับตรงนี้นะ มันก็จะหมุนแบบนี้ทุกคนนั่นได้มาอยู่ที่ ห้าร้อย coin ไหมห้าร้อยไหมหนึ่งร้อย coin ด้วยกันนะ หนึ่งร้อย Junkie Coin รับได้รับมานะ แล้วก็ไปหาต่อแล้วก็มาหมุนต่อ ตอนนี้มีเพียงแค่ เก้าร้อยหก ต้องหาอีกนะ ประมาณ เก้าสิบสาม Junk ด้วยกันก็สามารถที่จะมาหมุนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของอ่าอันนี้แล้วกันนะเป็นภารกิจนะ อันนี้คืออ่านภารกิจนี้นะครับ ผมกำลังทำอยู่นะ ก็กำลังทำอยู่นะ ยังไม่เสร็จนะ ถ้าเราเสร็จก็มากดรับได้นะครับตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปทำการถอนเงินนะ เมื่อเรามีเหรียญแล้ว เราไปที่การถอนเงินนะ ถอนขั้นต่ำเป็นแค่ หนึ่งร้อย Junkie Coin วันนี้จะถอนเป็นเหรียญ L แอล ที ซี ด้วยกันนะ แล้วก็กดตรงนี้นะ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่ากับอยู่ที่ สี่เก้าแปดศูนย์สองหนึ่ง ซาโตชิ L แอล ที ซี นะ ตรงนี้ก็กด I am human ก็คือฉันเป็นมนุษย์นะ แล้วก็แก้ captcha เอากีตาร์ก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นก็เอาสุนัขต่อนะครับผม เรียบร้อยดี Verify ไปนะครับ ก็เรียบร้อยดีก็กดว่า withdraw ไปทุกคนนะ เรียบร้อยนะ เราถอนไปเรียบร้อยแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบที่เว็บไซต์นะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมจะ refresh หนึ่งครั้งนะครับ มาไหม View faucet อ่า Junkie นี่ทุกคนนะ Crypto Junk นะ cryptojunkie เวลา เวลามันไม่เขียนนะ คือวันที่ ห้า นะ วันนี้นั้นได้มาที่ สี่เก้าแป ปด สอง สี่ เก้า แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ ด้วยกันนับนี่ทุกคนนะก็ ศูนย์จุดศูนย์สองแปดเจ็ดสี่แปดสอง นะครับตรงนี้นะ ก็ประมาณนี้ใครสนใจเว็บไซต์ cryptojunkie หรือสนใจกระเป๋าเหรียญคริปโตคริปโตนะ ที่มีชื่อว่า faucetpay สามารถที่ไปดาวน์โหลดได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ